ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ZaxMos นะครับวันนี้ มองสัตว์ตอนนี้เราอยู่กันใน map obby ที่สุดสัจจะโคตรน่ากลัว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 นะอะไรอ่ะ อ๋อ ห้องลับแล้วก็เจอเพื่อนผมนะชื่อ แจ็คสิ้นหวังมันน่ะโคตรหล่อ อะไรวะ เขาทอแล้วเป็นอมองกุสตื้อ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 บอกว่าเป็นไม่ค่อยน่ากลัวเป็นเกมน่ารักน่ารักเป็นเกมอินดี้นะไม่เป็นเกมไม่ใช่เป็นเกม horror นะครับโอ้ยอะไรวะเพื่อนเพื่อนทางนี้เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนวันนี้เป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะสะพานฮะ ว้าว เพื่อนเฮ้ยมันเล็กจังวะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนว่ามึงกระโดดสิเพื่อน เฮ้ยกูว่ากูเริ่ม obby กันทุกวันทุกวันเลยกดปุ่มอะไรวะ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย มืดทำไมวะ เฮีย แจ็คสิ้นหวังกูแจ็คสิ้นหวัง ว้าวอ้าว นี่นี่เพื่อนนี่ดูไว้เพื่อนนี่ไอ้สัส โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคนี่ไอ้เวรครับนี่ครับดูครับดูเขาเพื่อนดูไว้เพื่อน ดูไว้เพื่อนนี่ดูไว้เพื่อน เฮ้ยกูกดกระโดดนะเฮ้ยอ๋อต้องกดมันกดปุ่มอ่ะไม่ใช่นี่อ่ะไอ้เหี้ย เมื่อกี้สว่างแสบตานี่มืดจิ๊บหาย อ้าวแล้วประตูข้างล่างนึกว่าจะมีคันโยกให้เปิด โอ้ยเหี้ยยังไม่ได้เข้าเลยรีบไง มืดจังวะเล่นเพลง เพลงอะไร กูไม่ได้ยินเสียงเพลงสัตว์กวาดคลิปอยู่ เฮ้ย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 เดินมาอย่างงี้ขืนเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอสัตว์เฮ้ย คุณไม่สามารถหนีได้เว้ย You can escape อีกรอบกดปุ่ม แอบกู escape ได้แล้วเว้ย ไอสัตว์กูกดกระโดดไม่ได้ ตาดำอีกแล้วแต่ปากยังแดงอยู่งงว่ะแม่งปากแดงเพราะใช้ลิปซอการ์ดไม่ใช่ไม่ใช่ ได้หนึ่งทำอย่างนี้ได้ป่าวะ <laughs> โอ้ อ้าว อ้าวไม่กลับมาที่เดิม อะไรวะเอามาที่เดิมฮะ ฮะ ฮะ เฮ้ยอีเว ไอสัตว์ตัวติดข้างบนไอเวรเลย โอ้ ทำไมกูเห็นเพื่อนตายเยอะจังอะไรวะ กูเห็นเพื่อนตายโดด โอ้ my god กูเห็นแล้วเพื่อนกระโดดที่อะไรกันไม่ได้แดกกูหรอก เริ่มมากูตายเลย นี่นี่เมื่อกี้มุกเมื่อกี้มุก เดี๋ยวคลิปมันไม่ตลกนี่โอ้ยเพื่อนเพื่อนดูพี่ดูพี่น้องดูพี่น้อง ดูพี่น้องดูพี่น้องไอ้ลูก ฮะ ยิงเลเซอร์ใช่ไหมอ้าว เฮ้ยเฮีย เฮีย โอ้ยเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เฮ้ย ถ้าเพื่อนตายกูตายด้วย ไอ้เวรไม่น่าตามมาเลยเจ๊เจ๊ถูกไหมเจ๊กูไปเองดีกว่าเจ๊ ไปกับเจ๊น่าจะไม่ปลอดภัย เฮ้ยกูไม่ตามเจ๊อะกูเจอนี่ดีกว่า เจ๊กูตามด้วยเจ๊ โทษโทษเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหคุณพี่โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เห็นแต่มึงก็ชิบหายเลย ผมรักท้องฟ้าครับ อุ้ยอะไรวะ กดปุ่ม โอ้ยโอเคค่อยสว่างเลย แล้วกูไปยังไงอะ อ๋อ โทษรีบไปเลย ไอ้สัตว์เอ้ยกระเด้ง เฮ้ย เอาไปอย่างงี้เอออย่ากูเหลี่ยมกูเหลี่ยม เหลี่ยมจัด แม่งเหลี่ยมจัดกูไปผิดทางไอเวเลยห้ามโดดท่อแน่เลยเฮีย มีแบบตั้งก็ไม่บอก ดิทำไงดีวะ เดินขนาดนี้ไปจูบเลยไม่แปลน เออเดี๋ยวดูไว้น้องเมื่อกี้มุก จบคลิปไม่หา ตอนนี้กูก็ไม่หาเหมือนกันเดี๋ยวตอนนี้เฮีย ถ้าไม่มีไฟแช็กนี่กูตายไปนานแล้ว เออตายเมื่อกี้เลยเฮ้ย system fail เฮ้ยอะไรวะ อ่ะดิเจนี่มาเอามาดิเอาฮะโหหน้ายิ้มกูต้องยิ้มใช่ไหม ยิ้มอะนี่โอ้โหหน้ากูสว่างชิบหายเลย เฮ้ยเจ๊เจ๊เฮ้ยเจ๊เจ๊เราแล้วเจ๊ เจ๊ เจ๊ อ่ะโอ้ย โอ้ โลกภายนอก ว้าว ว้าวโลกภายนอก ว้าวมีทางมารับกู โลกภายนอก ว้าวโอ้ โหเหี้ยแสบตาที่เป่งอ้าวจะไปเหรอนี่ไงดิ อ้าวไอเวรเนี่ยกูจะไม่ได้ปิดคลิปเลย โอ้ยมาด่าอะไรกันเนี่ยขอจบเพียงแค่นี้นะครับมันจบแล้วก็น่ากลัวมากเลย อี